بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما اللهم اجعل عملي كله صالحا واجعله لوجهك خالصا ولا تجعل لأحد فيه شيئا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก็อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับวันนี้ก็มีโอกาสได้กลับมาพบปะกันอีกครั้งหนึ่งในวิชา ซีเราะตุนนบวียะห์ หรือชีวประวัติของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งในครั้งที่แล้วนะครับ ก็ได้พูดถึงความประเสริฐของวิชานี้ไปแล้วนะหลายประการด้วยกัน แน่นอนว่าวิชานี้เป็นวิชาศาสนาวิชาหนึ่งที่มีความประเสริฐ เพราะอะไรครับเพราะว่า เรื่องราวหรือเนื้อหาของวิชานี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับ บุคคลหนึ่งนะหรือตัวตนของบุคคลหนึ่งซึ่งบุคคลนี้นั้น มีความประเสริฐที่สุดเป็นบุคคลที่ประเสริฐที่สุดเหนือ รอซูลทุกท่านเหนือบรรดานบีทุกท่านก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะในเมื่อเนื้อหาของวิชานี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับบุคคลที่มีฐานะสูงส่ง ขนาดนี้ วะอะลัยกุมุสสลาม ก็ ตัววิชาก็มีความประเสริฐตามไปด้วยนะครับ และก็ครั้งที่แล้วเราก็ได้พูดถึงว่าวิชานี้ก็คือพูดถึงประวัติของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ใช่เริ่มตั้งแต่ท่านนบีได้รับการแต่งตั้ง นะแต่ว่าเริ่มตั้งแต่ท่านนบีเกิดเลย จนกระทั่งท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นวะฟาต แต่ในวันนี้นะครับ เนื้อหาที่จะนำเสนอเนี่ย เป็นเรื่องราวก่อนที่ท่านจะเกิดซะอีกนะ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาตรงนั้นเนี่ยนะครับก็อยากจะพูดถึงเรียกคอซออิสหรือความพิเศษ ของชีวประวัติของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ประการที่หนึ่งก็คือว่าประวัติของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยไม่ได้เริ่ม ตั้งแต่ท่านเกิด นะจริงๆเรื่องราวที่เกี่ยวกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเนี่ยมีมาก่อนที่ท่านจะเกิดแล้ว นะตรงนี้ก็คือหมายความว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ส่งนบีท่านใดมายังกลุ่มชนของท่าน เว้นเสียแต่ว่าจะให้นบีท่านนั้นเนี่ยได้แจ้งข่าวดี แก่กลุ่มชนของท่านว่าจะมีนบี ท่านสุดท้ายก็คือนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาเนี่ยแหละ นะคือแจ้งข่าวดี ถ้าเกิดว่านบีท่านนั้นอยู่ทัน ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็จำเป็นที่เขาจะต้องอีหม่านศรัทธาแล้วก็จะต้องช่วยเหลือจะต้องสนับสนุน เหมือนกับที่ในอายะกุรอานนะครับในซูเราะห์อาลอิมรอนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสไว้นะครับบอกว่า วะอิซอะคซัลลอฮุมีซากันนบียีนละมาอาตัยตุกุมมินกิตาบิวะฮิกมะตินซุมมะญาอะกุมรอซูลุมมุศดดิกุลลิมามะอะกุมละตุมินุนนะบิฮิวะละตันซุรุนนะ ตรงนี้แหละนะครับ ความหมายก็คือจงรำลึกขณะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เอาคำมั่นสัญญาจากบรรดานบี นะ อะคซัลลอฮุมีซากันนบียีน ละมาอาตัยตุกุมมินกิตาบิวะฮิกมะตินนะซึ่งอัลลอฮ์เนี่ยได้ประทานให้กับบรรดานบีซึ่งกิตาบก็คือมีคัมภีร์มีฮิกมะห์คือมีความรู้ที่สามารถแยกแยะได้ว่าอะไรเป็นความจริงอะไรเป็นความเท็จอะไรเป็น ทางที่ถูกต้องอะไรเป็นดอลานหรือทางที่หลงผิด ซุมมาจาอะกุมรอซูลุมมุศดดิกุลลิมามะอะกุม นะภายหลังจากนั้น ก็มีรอซูลท่านหนึ่งมายังพวกท่าน มุศดดิกุลลิมามะอะกุมรอซูลตรงนี้ก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นแหละนะครับ รอซูลท่านนี้มุศดดิกุลลิมามะอะกุม ในตัฟซีร ของท่านเชคอิบนุอุซัยมีนมีสอง มุมด้วยกันมุมหนึ่งก็คือมุศดดิกุลลิมามะอะกุมแปลว่ายืนยัน ในสิ่งที่ อยู่กับพวกท่าน นะมุมหนึ่งคือ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมายืนยันว่า คัมภีร์ ก่อนหน้าท่านเนี่ยจะเป็นอัตเตารอจะเป็นคัมภีร์อินญีลนั้นฮักกุลก็คือเป็นสัจธรรมเป็นคัมภีร์ที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ประทานลงมาให้กับนบีแต่ละท่าน หรือในอีกมุมหนึ่งก็คือคัมภีร์อัตเตารอตคัมภีร์อินญีลคัมภีร์ก่อนหน้าเนี่ย มีการแจ้งข่าวดี ยืนยันว่าจะมีรอซูลท่านหนึ่งก็คือนบีมุฮัมมัดเนี่ยแหละมานะครับอันนี้คือความหมายมุศดดิกุลลิมามะอะกุม ละตุมินุนนะบิฮิวะละตันซุรุนนะ นะพวกท่านทั้งหลายจะอีมานต่อรอซูลท่านนี้และจะช่วยเหลือเขา อันนี้คือคำมั่นสัญญาก็คือว่าอัลลอฮ์ได้เอาคำมั่นสัญญาจากบรรดานบีว่าท่านรอซูลมาแล้วคือนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาแล้วเนี่ย พวกท่านจะต้องอีมานนะจะต้องศรัทธาต่อรอซูลท่านนี้และจะต้องช่วยเหลือ ไม่ใช่ปฏิเสธ นะครับอันนี้เป็นคำมั่นสัญญาที่อัลลอฮ์เอาจากบรรดานบี แล้วก็ฉะไหนเลย กลุ่มชนของท่านสมควรยิ่งกว่าที่จะต้องตอบรับใช่ไหมครับจะต้อง สนองต่อพระบัญชาของอัลเลาะห์ตะอาลา นะครับนบียังต้องเอาเลยและกลุ่มชนก็ต้องอีหม่านต้องศรัทธาเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็คือจะบอกว่าซีเราะห์ของท่านรอซูลหรือเรื่องราวของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นมีมา ก่อนที่ท่านจะเกิดแล้วนะอันนี้คือเป็น ลักษณะพิเศษประการหนึ่ง เนี่ยนะครับ ในซูเราะห์อัลกุรอานเนี่ยเรียกได้ว่า แทบจะทุกๆซูเราะห์นะมีการกล่าวถึงท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ว่าจะแบบชัดเจนตัสรีฮันมีชื่อปรากฏเลยมุฮัมมัดอะห์มัด หรือเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับท่านเลยอย่างเช่น อัลดุฮาซูเราะห์ อัลัมนัชเราะห์หรืออินนาอะฏอยนากัลเกาซัรใช่ไหมครับอันนี้คือเกี่ยวกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยตรงเลย หรือแบบไม่ได้โดยตรง นะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของท่านตรงๆแต่ว่าไปทางอ้อม เช่นซูเราะห์ อะไรอัลมาซัดตับบัตยาดาอาบีละฮะบิวะตับใช่ไหมครับ ที่ว่ามือทั้งสองของอบูละฮับได้รับความพินาศแล้วคือภรรยา กับอบูละฮับเนี่ย ตัวดีเลยใช่ไหมครับทำร้ายท่านนบี นะอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่ากล่าวถึงท่านรอซูลแต่ว่าทางอ้อมไม่ได้ตรงๆนะนี่คือเป็นลักษณะพิเศษอีกประการหนึ่งนะครับ ประการหนึ่งก็คือ ซีเราะห์หรือชีวประวัติของท่านเนี่ยหลังจากที่ท่านกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือวะฟาตไปแล้ว ก็จะยังคงอยู่จนกระทั่งวันกิยามะห์ ตรงนี้หมายความว่าไงเขาก็บอกว่าหมายความว่า ซีเราะห์ของท่านจะปรากฏ บนตัวของบุคคลหนึ่งจะเป็นผู้ศรัทธาไม่ว่าจะชายหรือหญิงที่ปฏิบัติตามนะดำเนินตามแบบอย่างของท่านนะตามซุนนะห์ของท่าน ตรงนี้แหละนะอุลามะเขาก็มองว่าเป็น จะทำให้ซีเราะห์ของท่านยังคงอยู่จนกระทั่งวันกิยามะห์นะครับ ครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับก็เป็น ลักษณะพิเศษนะครับของซีเราะห์หรือชีวประวัติของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะทีนี้ก็อยากจะแวะนิดนึงเกี่ยวกับเรื่อง มะฮับบะห์นะหรือความรักของบรรดาผู้ศรัทธาที่จะต้องมี ต่อท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็แน่นอนเราก็ทราบแล้วนะครับว่า เราจำเป็นคือเป็นเรื่องวาญิบเลยจำเป็นที่จะต้องรักท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เหนือกว่าใครๆทั้งสิ้น เหนือกว่าความรัก ที่มีให้กับคนคนหนึ่งหรือสิ่งสิ่งหนึ่งก็ตาม นะ บางทีความรักที่เราให้คนคนหนึ่งหรือสิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยเป็นความรักที่ค้านกับคำสอนท่านรอซูล นะเราจะเลือกอันไหนท่านรอซูลห้ามนะอยู่ฝั่งหนึ่งแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็คือคนคนหนึ่งรักคนคนหนึ่งหรือสิ่งสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นความรักที่ค้านกับคำสอนท่านรอซูล ถ้าเราเลือกไอ้ฝั่งที่ค้านเนี่ยก็แสดงว่าเราตามนัฟซูตามอารมณ์ใช่ไหมครับตามชัยฏอนที่มันชักจูง นะ ถ้าเลือกฝั่งท่านรอซูลนะรักท่านรอซูลก็แสดงว่าเราจะต้องปฏิบัติตามท่านนะจะทิ้งอันนั้นไปแล้วก็เอาฝั่งขวาคือปฏิบัติตามท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเอง อันนี้คือมะฮับบะซอฮีฮะ คือเป็นความ รักที่ถูกต้องหรือมะฮับบะฮะกีกียะคือเป็นความรักที่แท้จริง เหมือนกับที่ ท่านอานัสอิบนุมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับกล่าวว่าลายุมินุอะฮัดุกุม ฮัตตาอะกูนะอะฮับบะอิลัยฮิมินวาลิดิฮิวะวะลาดิฮิวันนาซิอัจมะอีน คนหนึ่งคนใดจะมีอีหม่านหรือศรัทธาไม่สมบูรณ์จนกว่าฉันนั้นจะเป็นที่รักยิ่งสำหรับเขามากกว่าลูกมากกว่าพ่อของเขามากกว่าลูกของเขาหรือมนุษย์ ทั้งหมด ไม่ว่ามนุษย์คนนั้นจะเป็นใครก็ตามจะมี ฐานะสูงส่งขนาดไหนจะเป็นคนรวยขนาดไหนมีหน้ามีตานะครับยศถาบรรดาศักดิ์ขนาดไหนก็ตามเนี่ย เราจะต้องรักท่านรอซูลมากกว่า นะครับ อีก บทหนึ่งเนี่ย ท่านอานัสก็ได้เล่าไว้อีกหะดีษหนึ่งนะครับว่ามีชายคนหนึ่งมาถามท่านรอซูลว่ามาตัสซาอะห์ วันกิยามะห์เนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับท่านรอซูล ก็เป็นที่ทราบกันดีว่าวันกิยามะห์ วันวอเวลานอคือจะเกิดเมื่อไหร่เนี่ยเป็นความรู้ที่อัลลอฮ์เก็บเอาไว้ไม่มีใครรู้แม้กระทั่งท่านนบีท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ไม่รู้ เพราะนั้นเนี่ยการหรือประเด็นเนี่ยประเด็นนี้จะรู้ว่าเกิดขึ้นวันไหนเนี่ยไม่ใช่สาระสำคัญแต่ว่าสาระสำคัญคืออะไรครับก็ละ มาอาดัตตะละฮา นะท่านเตรียมอะไรไว้ นะถึงวันกิยามะห์เนี่ยเตรียมอะไรไว้ มีงานมีอะไรนะครับทำอามัลอิบาดะห์อะไรไว้ ชายคนนี้ก็บอกว่าฉันไม่ได้เตรียมอะไรไว้เลย เว้นเสียแต่ว่าวะลากินนีอุฮิบบุลลอฮะวะรอซูละ นะเว้นเสียแต่ว่าฉันรักอัลลอฮ์และก็รอซูลของพระองค์ กอละศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอันตะมะอะมันอะฮบับตะ ท่านรอซูลก็บอกว่าท่านจะได้อยู่กับคนที่ท่านรัก นะ เพราะนั้นตรงนี้ คือความรัก เป็นหะดีษที่ชี้ให้เห็นถึง เรื่องความรัก ที่มีต่อท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นจะต้องมาก่อนสิ่งอื่นใดมาแม้กระทั่งตัวของเราเอง นะครับ แล้วก็อามันทั้งหลายก็จะตามมาทีหลังเรื่องละหมาดเรื่อง นะซิยามเรื่องอะไรก็จะตามมาทีหลังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้ก็เหมือนกับอยากจะ ทำให้บรรยากาศมันเขาเรียกว่า มีความรู้สึกคือรักท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในขณะที่เราเรียนรู้ชีวประวัติของท่านและก็แน่นอนมันไม่ใช่แค่เรื่องความรู้สึกอย่างเดียวแต่ว่าความรู้สึกตรงนี้มันมีอยู่ในหัวใจของเราแล้วก็ต้องนำสู่การปฏิบัตินะปฏิบัติตามท่าน เอาละครับก็ เข้าสู่ประเด็นนะ ที่จะพูดก็คือว่าเหมือนกับเป็นการ แจ้งข่าว นะครับตรงนี้คือเป็นการแจ้งข่าวก่อนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะเกิด นะมันมีเรื่องราวอะไรบ้างนะครับ หะดีษบทหนึ่งนะครับใน บันทึกของอิหม่ามอัตติรมิซี จากท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ได้แจ้งว่ากอลูยารอซูลุลลอฮ์มาตาวะญะบัตละกันนุบูวะห์ บรรดาซอฮาบะห์ได้ถามท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าการเป็นนบีของท่านนั้นได้ถูกยืนยันเมื่อไหร่ นะมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่ กอละศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะอาดะมุบัยนัรรูฮิวัลญะซัด นะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า มีมาตั้งแต่นู่นนบีอาดัม อยู่ระหว่างรั้วคือวิญญาณกับร่างกายของท่าน นะอุลามะก็อธิบายบอกว่า หมายถึงก่อนที่ จะมีการเป่าวิญญาณเข้าสู่ร่างของท่านนบีอาดัมคือมีร่างแล้ว แต่ยังไม่ได้เป่าวิญญาณเข้าไป นะตรงนั้นนะอัลลอฮฺตะอาลากำหนด เรื่องการเป็นนบี ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเอาไว้แล้ว นะเหมือนกับที่ว่าอัลลอฮฺตะอาลาได้กำหนด อาญันกำหนดริสกีกำหนด ว่าจะเป็นชะกีอัลซะอีดเป็นชาวนรกเป็นชาวสวรรค์ให้แก่เด็กที่อยู่ในท้องมารดาใช่ไหมครับนะคือมีร่างแล้วแต่ก่อนที่จะเป่าวิญญาณเข้าไป ดังนั้นเนี่ยการเป็นนบีของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกกำหนดตั้งแต่ตอนนู้นแล้ว นะแล้วก็ มาเขาเรียกเป็นทางการเลยก็คือนั่นแหละที่เราทราบกันในกอรฮิเราะ ในกอรฮิเราะที่มีวะฮีมาท่านญิบรีลอะลัยฮิสสลามก็เดี๋ยวจะ ไปถึงเรื่องราวตรงนั้นนะครับอินชาอัลลอฮ์ อันนี้คือประการแรก การต่อมาก็คือเป็นดุอาของท่านนบีอิบรอฮีม นะเป็นดุอาท่านนบีอิบรอฮีม ว่าให้แต่งตั้งนบีหรือรอซูลท่านหนึ่งนะครับ ตรงนี้ท่านอิบนุอิสฮากได้ รายงานนะสายรายงานก็คือสืบไปถึงซอฮาบะห์ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะซึ่งบรรดาซอฮาบะห์ได้กล่าวกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอัคบิรนาอันนัฟซิก ท่านรอซูลครับได้โปรด บอกพวกเราหน่อยถึงเรื่องราวที่เกี่ยวกับตัวของท่าน ฟะกอละ ดะวะตุอบีอิบรอฮีม หรืออานะดะวะตุอบีอิบรอฮีมฉันคือดุอาของบรรพบุรุษของฉันคืออิบรอฮีม วะบุชรออีซาและก็เป็น ข่าวดีของท่านนบีอีซา วะรออัตอุมมีฮีนะฮะมะลัตบีอันนะฮูครจมินฮานูรุน อะฎออัตละฮูบุศรอวะบุศรอมินอัรฎิชชาม แล้วก็ การที่มารดาของฉันก็คือท่านหญิงอามีนะห์เนี่ย ได้ฝันเห็นในขณะที่นางตั้งท้องท่านนบีเนี่ยแหละว่ามีนูรมีรัศมีออกมาซึ่งรัศมีเนี่ยสว่างไปจนกระทั่งถึง บุสรอเลยซึ่งอยู่ใน ชามที่ชามก็ซีเรียนะครับ งั้นตรงนี้ ก็จะชี้ให้เห็นว่า เรื่องราวท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย นะท่านบอกว่าดะวะตุอบีอิบรอฮีม นะ ก็คือเป็นฉัน คือดุอาของท่านนบีอิบรอฮีมดุอาตรงนี้คือดุอาที่ว่าในซูเราะห์บะเกาะเราะห์นะครับร็อบบะนาวะบะอัซฟีฮิมรอซูลันมินฮุมยัตลูอะลัยฮิมอายาติกนะโอ้พระผู้อภิบาลของพวกข้าพระองค์วะบะอัซฟีฮิมรอซูลันได้โปรดขอพระองค์ทรงโปรดส่งมาในหมู่พวกเขาซึ่งรอซูลันรอซูลท่านหนึ่งนบีอิบรอฮีมขอดุอาเอาไว้นะครับ มินฮุมซึ่งมาจากพวกเขาก็คือเป็นชาวอาหรับ แล้วก็เป็นมนุษย์ธรรมดานี่แหละไม่ใช่มาลาอิกะฮ์ไม่ใช่ยินนะเป็นมนุษย์เป็นชาวอาหรับ ยัตลูอะลัยฮิม รอซูลท่านนี้ก็จะมาอ่าน อายะห์ นะคัมภีร์อัลกุรอานคัมภีร์ของพระองค์วะยุอัลลิมุฮุมุลกิตาบะวัลฮิกมะห์แล้วก็จะมาสอน กิตาบวัลฮิกมะห์สอน อัลกุรอานสอนฮิกมะห์ ก็คือหะดีษ วะยุซักกีฮิมและก็จะมาขัดเกลาพวกเขาอินนะกะอันตัลอาซีซุลฮะกีม นะครับอันนี้คือความหมายที่ว่า ท่านนบี มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือดุอาที่นบีอิบรอฮีมได้ขอเอาไว้รอซูลตรงนี้คือหมายถึง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วก็ประการที่สองที่ว่าบิชาเราะห์อีซาก็คือเป็น ข่าวดีที่ท่านนบีอีซา อิบนุมารยัมได้แจ้งเอาไว้ก็คือใน ซูเราะห์อัสซอฟนะครับวะมุบัชชิรันบิรอซูลียะตีมินบะดิสมุฮูอะห์มัด ก็คือนบีอีซาเป็นผู้แจ้งข่าวดีถึงการมาของรอซูลท่านหนึ่งที่จะมาหลังจากท่าน มีนามว่าอะห์มัด นะครับ แล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือเป็นรุยาอุมมีอย่างที่บอกนะครับเป็นฝันของท่าน มารดาของท่าน ซึ่งอุลามะตรงนี้ก็บอกว่า บางท่านบอกเป็นความฝัน นะที่ว่า รัศมีออกมาจาก นั่นแหละ จนจาก ท้องของมารดา สว่างไปจนกระทั่ง อารุดุชามเลยแผ่นดินชามที่นู่นเลย นะอุลามะฝั่งหนึ่งบอกว่าเป็น ความฝันอีกฝั่งหนึ่งบอกว่าเป็น รัศมีจริงๆเป็นแสงจริงๆนะครับ ต่างๆเหล่านี้นะครับก็คือเป็นเรื่องราวของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก่อนที่ท่านจะเกิดหรือเรียกได้ว่าเหมือนกับเป็นการแจ้ง นะแจ้งข่าวว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น จะเป็นนบีนะครับ อีกสักประเด็นหนึ่งนะครับก็คือ ลักษณะของท่านในคัมภีร์อัตเตารอตวัลอินญีล พอจะทราบไหมครับ ว่าลักษณะนบีเนี่ยคือมีปรากฏอยู่ในคัมภีร์ ก่อนๆเช่นเตารอตอินญีลมีลักษณะอย่างไรบ้าง นึกออกไหมครับ ก็ คือ ลักษณะที่มีปรากฏในคัมภีร์อัตเตารอตและก็คัมภีร์อินญีลก็คืออัลรอซูลันนบียัลอุมมี นะ อันนี้ลักษณะที่หนึ่งลักษณะที่สองลายะมุรุอิลลาบิค็อยรินวะลายันฮาอิลลาอันชัรริน อันที่สามก็คือจาบิตตัยซีรวัสซามาฮะ ส่วนหนึ่งนะครับประการแรกก็คือรอซูลันนบียัลอุมมี นะท่านเป็นศาสนทูตเป็นนบีอุมมีก็คืออ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ อุมมีเนี่ยท่านนบี ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้เพราะถ้าเกิดว่าท่านอ่านออกเขียนได้ เป็นไงครับ อาจจะเกิดชุบหัดได้หรือข้อคลุมเครือได้ใช่ไหมว่า ท่าน เขาเรียกว่าอะไรคือคำพูดของท่านน่ะ ท่านไม่ได้เรียนท่านอ่านไม่ออกท่านเขียนไม่ได้แต่คำพูดของท่าน ถูกหมด ถูกหลักไวยากรณ์นะมีเขาเรียกอะไรโวหารมีสำนวนโวหารมีอะไรคือทั้งหลักภาษาเนี่ยคนที่เขาเชี่ยวชาญชำนาญเรื่องภาษาที่เป็นมุชริกยังยอมรับเลย นะว่า สุดยอด นะครับ แล้วเขาก็บอกว่า เป็นซีเฮดเป็นไสยศาสตร์ อันนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าท่านอ่านออกเขียนได้ก็อาจจะมีข้อ ชุบหัตข้อคลุมเครือว่าท่านอาจจะไปเรียนนะไปรับความรู้มาจากใคร เห็นไหมครับไม่ใช่เป็นรอซูลที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ส่งมาจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ท่านเป็นอุมมี่ปุ๊บ ตัดข้อสงสัยตรงนี้ไปได้เลย นะ ไปร่ำไปเรียนเนี่ยคือท่านอ่านไม่ออกท่านเขียนไม่ได้เป็นวะฮีที่อัลลอฮฺตะอาลาประทานให้ท่านจริงๆนะครับ แล้วก็ประการที่สองคือท่านจะไม่สั่ง ในเรื่องอะไรยกเว้นสิ่งที่เป็นความดีแล้วก็ไม่ห้ามอะไรยกเว้น เรื่องนั้นจะเป็นความชั่ว วะจาอะบิตตัยซีริวัสสมาฮะแล้วก็จะ นำมาซึ่ง เรื่องราวที่ง่ายได้ นะครับไม่ได้ยากลำบาก อย่าง เดี๋ยวสักครู่นะครับ มีอายะกุรอานอายะหนึ่ง ไม่เป็นไรผมหาไม่เจอแล้ว <laughs> ก็คือ มีลักษณะของท่านเนี่ยแหละเอาประเด็นที่ว่า ท่านนำมาซึ่งความยากลำบากไม่ขออภัยครับความง่ายดายไม่ได้ความยากลำบากอย่างบทบัญญัติก่อนๆนะก่อนท่านเนี่ย หลายเรื่องซึ่งเป็นเรื่องที่ลำบากสำหรับประชาชาติของนบีก่อนๆยกตัวอย่างเช่นในตัฟซีรมุยัสซัดอธิบายอายะเนี่ยแหละที่ผมหาเนี่ยนะครับอธิบายไว้ว่า ถ้าเกิดมีนะญิสเปื้อนเสื้อผ้าหรือเปื้อน ผิวหนังเนี่ย ต้องตัดเลยนะ ถึงขั้นตัดไอ้ตรงที่โดนนะญิสออกหนังก็ต้องตัดออก นะอย่างนั้นเลยขนาดนั้นเลยแต่ว่าพอท่านนบีมาก็คือ เป็น คือแค่ล้างให้มันหมดอาสัตหมดร่องรอยหมดอะไรไปก็ถือว่าใช้ได้แล้วไม่ต้องไปตัด ไม่ต้องผิวหนังก็ไม่ต้องไป ถึงขั้นตัดมันออกนะครับ หรือบทบัญญัติ ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่ว่าค่อยเป็นค่อยไปอย่างเรื่องการถือศีลอดอย่างเรื่องการห้ามเหล้าอย่างนี้เป็นต้นการถือศีลอดในช่วงแรกๆลงมาก็คือ การถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนะครับลงมาเนี่ย สมมุติว่า ในช่วงแรกนะครับ ใครที่ ไม่ได้ละศีลอด นะถึงเวลาอาซานมักริบแล้ว แล้วก็ยังไม่ได้ ละศีลอด หลับไป พอตื่นมาปุ๊บเนี่ย หมดเวลาละต้องรอมักริบอีกวันหนึ่ง ต้องรอมักริบอีกวันหนึ่งถึงจะ ทานได้ ก็ลำบากนะมีซอฮาบะห์เนี่ยแหละ ก่อนละศีลอดใกล้เวลาละศีลอดไปทำงานกลับมาก็ถามภรรยามีอะไรละศีลอดมั่ง นะภรรยาก็ออกไปหา แล้วพอกลับเข้ามาปุ๊บเจอสามีทำงานมาเหนื่อยก็หลับ ก็เรียบร้อยใช่ไหมครับ ก็ต้องไปละนู่นมักริบขออีกวันหนึ่ง นะพอเช้ามาก็ไปทำงานทำงานก็ เป็นลมนะครับพอเรื่องถึงนบีก็ นั่นแหละมีอายะห์กุรอานประทานลงมา กุลูวัชรบู ฮัตตายะตะบัยนะละกุมุลค็อยตุลอับยฎุมินัลค็อยติลอัสวดมินัลฟัจรคือกินได้ดื่มได้จิมะได้ กับภรรยาได้นะครับ ตั้งแต่ตอนไหน คือไม่ใช่ช่วงเวลาถือศีลอด นะ เวลาละศีลอดไปแล้วเนี่ยสามารถที่จะกระทำได้นะครับ หรือเรื่องห้ามเหล้าก็เหมือนกันนะมาแบบเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ อันนี้ก็แสดงให้เห็นถึง บทบัญญัติที่สะดวกง่ายดายนะสามารถที่จะปฏิบัติกันได้ นะเรื่องการละหมาดก็เหมือนกันนะครับ เดินทางก็มีละหมาดย่อมีรวมมีอะไรใช่ไหมครับก็เป็นบทบัญญัติที่ง่ายดายอันนี้เป็น ลักษณะของท่านนะครับที่มีปรากฏอยู่ในคัมภีร์อัตเตารอตและก็คัมภีร์ลินญีนั่นเอง แล้วก็จะมีอันอื่นอีกนะครับอย่างเช่น มีรายงานจากอิบนุอับบาสนะครับท่านได้ถามกะบอัลอะฮบาร คืออยู่ท่านนบีแหละกะบอัลอะฮบารเนี่ยแต่ว่าเข้ารับอิสลามสมัยท่านคอลีฟะห์อบูบักร นะ อิบนุอับบาสได้ถามบอกว่า ท่านพบว่า ลักษณะของรอซูลุลลอฮ์ในคัมภีร์เตารอตมันมีอะไรบ้าง นะกะก็บอกว่า นะจิดุฮุมุฮัมมัดอิบนุอับดิลลาฮิเราพบว่ามุฮัมมัดอิบนุอับดิลลาห์ก็คือเป็นมุฮัมมัดซึ่งเป็นลูกของอับดุลลอฮ์ เกิดที่มักกะฮ์และจะอพยพไปที่ตอบะห์ตอบะห์ก็คือมะดีนะห์ นะ แล้วก็ท่านไม่ใช่คนหยาบโลนไม่ใช่คน ส่งเสียงดังเอะอะโวยวายในตลาดนะถ้าเกิดว่ามีคนมาทำร้ายท่านท่านก็จะ ไม่ได้ร้ายกลับ นะลายุกาฟิอุบิสซัยยิอะติสซัยยิอะตะแต่ว่าท่านก็จะคือให้อภัยนะครับ นะแล้วก็ ตรงนี้นะครับก็เป็นลักษณะ ที่กาบิลอะฮบาร์ได้เล่าเอาไว้ที่มีปรากฏในคัมภีร์อัตเตารอต แล้วก็อินชาอัลลอฮ์นะครับ ครั้งหน้าก็จะ เข้าเรื่องก็อาจจะเป็นเรื่องเชื้อสายของท่านนะครับการเกิด นะแล้วก็ไล่ไปนะอินชาอัลลอฮ์นะครับ วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับซุบฮานะกัลลอฮุมะบิฮัมดิกะนะชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะนัสตัฆฟิรุกะวะนะตูบุอิลัยก วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ